เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง กองการท่องเที่ยวนครเกาสง จัดแสดงไฟเป็นรูปกล่องของขวัญขนาดยักษ์ และหิมะจำลองในสวนสาธารณะซันหมิง ที่เห็นอยู่นี้เป็นหอจัดแสดงไฟรูปกล่องของขวัญคริสต์มาสสูง สี่สิบ เมตร ประดับประดาด้วยโบและถุงใส่ของขวัญ นับเป็นกล่องของขวัญเทศกาลคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวัน นอกจากนี้ยังมีหิมะจำลองที่โปรยปรายลงมา สร้างบรรยากาศอันโรแมนติกให้เข้ากับฤดูหนาวและเทศกาลคริสต์มาสเป็นอย่างมาก นอกจากที่นครเกาสงแล้ว เมืองผิงตงก็มีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสเช่นกัน คริสตจักรพระแม่มารีในหมู่บ้านว่านจิน จัดกิจกรรมแห่รูปปั้นพระแม่มารีรอบเมืองพร้อมกับร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เกี้ยวพระแม่มารีสไตล์โกธิก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากราชวงศ์สเปน ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของคริสตจักรแห่งนี้ นายพานอี้เหริน ประธานสมาคมพัฒนาชุมชนว่านจินกล่าวว่า การแห่พระแม่มารีที่ว่านจิน เริ่มขึ้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มีวัตถุประสงค์เพื่ออธิษฐานขอพรให้กับพี่น้องในคริสตจักร โดยขบวนแห่จะเริ่มต้นที่คริสตจักรผ่านหมู่บ้านซื่อสันและว่านจิน
堂庆的由来大概缘起于同治九年，也大概就是
เนื่องจากสถานการณ์ระบาดเริ่มคลี่คลาย
一八七零年左右，希望
จึงมีศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมงานอย่างไม่ขาดสาย
透过圣母的祈福这个过程，为我们的教友祈祈祈安纳福。
สร้างบรรยากาศคริสต์มาสอันคึกคักให้กับหมู่บ้านแห่งนี้ ธีรวัฒน์จาง ทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน